สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวีนะครับช่วงบ่ายสามกว่าๆวันนี้นะฮะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ ก็มีการแถลงข่าวของสโมสร MuangthongUnited ของเราผ่านสื่อโซเชียลต่างๆของสโมสรไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube นะครับเรื่องการเปิดตัวกองหลังเซนเตอร์ทีมชาติฟิลิปปินส์อย่างเยสเปอร์ นีโฮมนะครับอาจจะออกเสียงยากกันสักนิดหนึ่งนะฮะช่วงแรกๆนะครับเจ้าตัวเป็นลูกครึ่งสวีเดนกับฟิลิปปินส์นะฮะซึ่งในรายการ เอ เอฟ Suzuki Cup ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ลงสนามให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงสี่นัดด้วยกันนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆของอดีตนักเตะเจอการ์เด้นในลีกสูงสุดของประเทศสวีเดนเนี่ยอาจจะมาทำให้ชมกันในวันพรุ่งนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ภาพบรรยากาศการ training วันนี้ในส่วนของเยสเปอร์ นีโฮมเนี่ยเพิ่งจะพ้นจากการกักตัวที่ประเทศไทยนะครับก็วันนี้ก็ให้ทางทีม rehab ของสโมสรของเราแยกไปดูแลนะครับก็ไปจ็อกกิ้งเบาๆกับวิลเลียมพอฟที่อาจจะมีอาการตึงเล็กน้อยจากเกมที่เราอุ่นเครื่องกับศุลกากรยูไนเต็ดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่งในการแถลงข่าววันนี้นะครับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เองก็บอกว่าตัวของโค้ชเองนะ happy มากๆนะครับกับการได้เสริมตัวผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งและก็สามารถตอบโจทย์ได้เข้ากับวิธีแนวทางการเล่นของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นะฮะเข้าสู่ทีมหลังจากนี้เขาก็จะพยายามโฟกัสตั้งอกตั้งใจในการพัฒนาทีมเมืองทองของเราต่อไปนะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้โหนักเตะไทยที่เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์อย่างชาติชายแสงดาวมาโกบาลินีเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลยนะครับกับการที่ได้สลับสับเปลี่ยนยืนคู่กับลูคัสโฮชาหรือนักเตะใหม่อย่างเยสเปอร์นีโฮมเนี่ยจะสลับสับเปลี่ยนกันลงสนามก็เรียกว่าตองหนึ่งเนี่ยน่าจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้อีกเยอะเลยล่ะครับขนาดเลกแรกได้ยืนคู่กับลูคัสโฮชาเนี่ย บางนัดเนี่ยตองหนึ่งแบกลูคัสนะครับ <laughs> นะฮะในภาพบรรยากาศการ training ช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะได้เห็นนักเตะใหม่คนหนึ่งของสโมสร MuangthongUnited ของเรานะครับอย่างน้องโอลิเวอร์เกรนสเบิร์กนะครับนี่เป็นลูกครึ่งไทยสวีเดนซึ่งก็มาอยู่กับสโมสรเมืองทองของเราสองสัปดาห์ด้วยกันเต็มๆหอบไปทำการ training ทำการฝึกซ้อมที่แคมป์กิเลวาเล่มาแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าแอดไม่ได้ปล่อยภาพไม่ได้ เอ่อโพสต์ภาพนิ่งหรือวิดีโอลงในสื่อโซเชียลของสโมสรเมืองทองนะฮะก็รอจังหวะที่เหมาะสมนะครับอ่ะอย่างโอลิเวอร์แกรนสเบิร์กนี่ฮะก็ถือว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งวัยเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีเองนะครับก็ย้ายมาจากลีกสวีเดนเช่นกันนะครับก็กำลังมุ่งมั่นตั้งใจพิสูจน์ตัวเองเพื่อชนะใจสตาฟโค้ชทีมงานรวมไปถึงโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้อยู่ณขณะนี้นั่นเองเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตมากกว่านี้แอดก็จะ มาขยายความเพิ่มมากขึ้นให้กับแฟนคลับกิเลนผยองได้ทราบกันเพราะเชื่อว่าถ้าเกิดปล่อยภาพนิ่งไปหรือปล่อยคลิปวิดีโอไปเดี๋ยวก็ต้องตั้งคำถาม question mark อีกว่าเขาคือใคร นะฮะและแอดมินสโมสรเมืองทองไม่ค่อยอธิบายนะฮะจริงๆอยากอธิบายนะครับแต่อะไรที่มันยังไม่แน่นอนมันยังไม่นิ่งนะฮะเราก็ไม่อยากจะพูดนะครับเราก็รอให้ทุกอย่างมันเป็นทางการก่อนถึงจะพูดเช่นเดียวกันกับทางโอลิเวอร์แกรนสเบิร์กเนี่ยเราถามทางฝ่ายบริหารแล้วว่าสามารถปล่อยภาพได้ไหมซึ่งทางฝ่ายบริหารเองก็บอกว่าปล่อยภาพได้เพราะนี่คือนักเตะไทย player นั่นเองล่ะครับคุณผู้ชมอ่ะแฟนคลับกิเลนผยองคนไหนที่ตามดูฟอร์มของเยสเปอร์ใน เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับกับทีมชาติฟิลิปปินส์ที่ผ่านมาก็น่าจะพออกพอใจแล้วครับเพราะนี่ก็ถือว่าเป็นนักเตะกองหลังสไตล์ยุโรปที่วันเล่นกับทีมชาติไทยก็ถือว่าเล่นได้อย่างเหนียวแน่นนะฮะกว่าไทยทำประตูชัยได้ก็มาในช่วงท้ายๆเป็นลูกโทษที่จุดโทษนู่นเลยล่ะครับคุณผู้ชมอ่ารายละเอียดต่างๆของการเซ็นสัญญาหรือความรู้สึกต่างๆนะฮะเดี๋ยวอาจจะมาตัดใหม่ในวันพรุ่งนี้กันอีกครั้งหนึ่งกันละกันนะครับเพราะวันนี้ก็หลายคนได้ชมการสตรีมมิ่งไลฟ์สดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดอยากรู้เพิ่มเติมก็ลองติ๊กเข้าไปดูนะฮะใน YouTube ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะปะเป็นด้านหน้าของ YouTube เมืองทองรวมไปถึงทางฝั่ง ของ Facebook เนี่ยเดี๋ยวจะปักหมุดให้อยู่บนสุดด้วยก็แล้วกันนะฮะจะได้ดูกันไปแบบเต็มๆอิ่มกันอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครติดงานช่วงกลางวันก็มาดูกลางคืนนี่แหละครับคุณผู้ชมอ่ะหวังว่าจะถูกอกถูกใจคอนเทนต์นี้ของเมืองทองทีวีของเรานะครับ